จึงเกิดขึ้น นั่นถ้าเราเป็น คือเราต้องเป็นผู้ชายก่อนนี้ผู้หญิงก็คือผู้ชายก่อนคือมัจญูนูน คือคนบ้าที่หลงรักในเวลาคือรักจนบ้า นั่นอินาบะคือคนหนุ่มสาวจะต้องมีวิธีการดำเนินชีวิตคือหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากอัลลอฮ์ ตรงนี้ หมายความว่ามีทุกอย่างนะมีทุกอย่างนะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากอัลลอฮ์แสดงว่ามีทุกอย่าง แต่มีทุกอย่างพร้อมกับการมีของเรา เราไม่พร้อมที่จะหันหลังให้กับอัลลอฮ์เพื่อจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใด อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามได้อ่านดุอาบทหนึ่งในดุอาอาราฟะห์ที่บอกว่าดุอาของมะซูมไม่ใช่แปลว่าขอดุอาคือลำนำแห่งชีวิตหนึ่งในดุอาอาราฟะห์ที่เน้นให้อ่านในวัน อาราฟะห์วันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งพี่น้องเราก็แปลกันมารู้สึกว่าเชคจาวาดจะแปลใช่ไหมครับ ดุอาอาราฟะห์ ผมไม่ได้แปลคนอื่นแปลว่านั้นสุดท้ายดูอิหม่ามฮุเซนบอกว่า มาฟักดามันวะจดะ หนึ่งในท่อนดุอา มาฟักดามันวะจดะ อะไรที่หายไปคนที่เจอพระองค์คือคนที่พบพระองค์นั้นอะไรมั่งที่เขาไม่พบความหมาย คนที่พบพระองค์นั้นอะไรเล่าที่เขาจะไม่พบ คือคนที่พบอัลลอฮ์เขาพบทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่พบอัลลอฮ์คือบุคคลที่พบทุกสิ่งทุกอย่าง จึงมาเรียกว่ามาฟักดามันวะจดะอะไรอีกที่ไม่มีสำหรับคนที่มีอัลลอฮ์นี่อะไรอีกที่ไม่มี คือการมีอัลลอฮ์คือการมีทุกสิ่งทุกอย่าง มาวะจดะมันฟักดะ แล้วเขาเจออะไรคนที่พระองค์ได้หายไปจากเขาแล้ว อยู่ในดุอาอาราฟะห์แล้วเขาเจออะไรบุคคลที่พระองค์ได้หายไปจากเขาคือคนที่ไม่พบอัลลอฮ์เขาพบอะไร คนที่ไม่มีอัลลอฮ์เขามีอะไรมีอะไรเหลืออยู่ในโลกนี้คนที่ไม่มีอัลลอฮ์เขามีอะไร นี่คือดุอาที่ยิ่งใหญ่ เขามีอะไรนั่นมนุษย์ถ้าอยากมีทุกอย่างหันหาอัลลอฮ์ การหันหาอัลลอฮ์เบื้องต้นเริ่มที่การหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเขาหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะพบอัลลอฮ์เมื่อเขาพบอัลลอฮ์เขาก็จะพบทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากการพบอัลลอฮ์ นั้นถ้าจะถามว่า นี่คือบทบาทของคนหนุ่มสาว ชีวิตทางจิตวิญญาณของคนหนุ่มสาวนั้นมีความสำคัญกว่าชีวิตของจิตวิญญาณของผู้อาวุโส เมื่อกี้เราก็ฟังเช็คบอกแล้วว่า พลังอันยิ่งใหญ่ของการปฏิวัติของท่านอิหม่ามมะฮ์ดีอะลัยฮิสสลามนั้นคือพลังของชะบาบคือพลังของคนหนุ่มสาว คือพลังของคนหนุ่มสาวนั่นคือความหมายของคำว่า อินาบะ คือหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีผู้ที่รอคอยคือไม่ได้หลงในดุนยา วัตเตาบะและก็เตาบะ อยู่ตลอดเวลานี่ก็มีอีกนัยยะที่สำคัญว่าทำไมไม่บอกให้คนแก่เตาบะ แต่บอกว่าจริงคือคนทุกคนต้องเตาบะอยู่แล้วแต่บุคลิกภาพหลักที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญที่เป็นปฐม นะปฐมบุคลิกภาพของคนหนุ่มสาวคืออยู่กับการเตาบะอยู่ตลอดเวลาเหตุผลอันหนึ่งที่อาเลมอุลามะให้มาเพราะคนหนุ่มสาวอยู่ในวัยที่สามารถ พลาดได้ตลอดเวลา ผิดบาปได้ตลอดเวลาเพราะชัยฏอนพลังของชัยฏอนทั้งหมดพุ่งมาที่บุคคลเหล่านี้ พวกคนแก่จะทำไม่ธุระแล้วพวกคนแก่จำไว้เลยชัยฏอนที่มันมีธุระเท่าไหร่คนแก่ๆมันคือว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว หะดีษก็บอกอย่างนี้แต่พลังของชัยฏอนกองกำลังทั้งหมดจะพุ่งไปที่คนหนุ่มสาวเพราะถ้ามันทำให้คนหนุ่มสาวเริ่มชีวิตที่ผิดได้ มันก็จะเริ่มชีวิตที่ผิดตลอดไป เมื่อในหนทางในซิรอตัลมุสตะกีมถ้าเราเดินตรงมันก็ตรงเราเสียแค่1เซนติเมตรพี่น้อง1เซนติเมตรสมมติ1เซนติเมตรใน1ก้าวแรกก้าวที่2มันจะออกไปเท่าไหร่2เซนติเมตรเมื่อเราก้าวไปก้าวที่3มันจะออกไป3เซนติเมตรเมื่อเราก้าวออกไปเรื่อยเราจะเพื่อเราอยู่คนละทิศกับซิรอตัลมุสตะกีมไปแล้วนั่นพลังทั้งหมดจึงนั้นในศาสนาก็ยอมรับว่าโอกาสผิดพลาดอยู่ในคนหนุ่มสาวมากเพราะขาดประสบการณ์ขาดความรู้แต่มีความสำคัญมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งดังนั้นเตาบะห์อยู่ตลอดเวลา เพราะการเตาบะห์ตลอดเวลาก็คือการทำลายงานของชัยฏอนทั้งหมดสมมติมันทำให้เราทำบาปหนึ่งบาปมันชัยโยโห่ร้องพอเราเตาบะห์ปั๊บมันตายหมดเหมือนกับในเกมคอมพิวเตอร์มันตายหมดจบเกมนั้นของมันศูนย์เหลือศูนย์มันก็เริ่มเกมใหม่อีกครั้งเพื่อหลอกล่อคนหนุ่มสาวให้ทำบาป ดังนั้นคนหนุ่มสาวจะต้องอยู่กับการเตาบะห์อยู่ตลอดเวลาเมื่อเขาผิดพลาดจะต้องรีบเตาบะห์อย่าเลยเถิดมันมีสมมติบางคนเคยละหมาดอยู่แล้วก็สมมติไปกินน้ำกระท่อมไปสูบกัญชาหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เป็นบาป โอ้ยเราชั่วแล้วเราอย่าละหมาดนั่นแหละคือหนทางที่ชัยฏอนต้องการกลับมาเมื่อพลาดแล้วอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ตอบัตจะไม่เอากินใหม่เริ่มละหมาดใหม่ทันที นั่นคือสูตรสำเร็จอันหนึ่งของคนหนุ่มสาวซึ่งหนุ่มสาวตรงนี้คือรวมทั้งหมดนะครับ ทีนี้แยกจากคนหนุ่มสาวมาแยกต่อว่าอาลันนิสาผู้หญิง บุคลิกภาพสำคัญอันหนึ่งของผู้หญิงนะครับก็อีกนิดหนึ่งจะจบแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วบุคลิกภาพอีกอันหนึ่งของผู้หญิงที่สำคัญที่อิหม่ามมะฮ์ดีให้ความสำคัญพูดกันตรงๆบิลฮายาอีวัลอิฟฟะ ขอให้ผู้หญิงของเรานะวะอาลันนิสาขอให้สตรีของเรานั้นจงมีฮายา มีหยะและจงมี อิฟฟะ หยะถ้าตาม คำแปลนะครับถ้าเกิดคำแปลตามความหมายของภาษาก็คือความอาย นะมีความอายมี ยางอายแต่ว่าคำแปลในหลักวิชาการที่สมบูรณ์หยะคือการที่ระมัดระวังผู้หญิงหรือคนแต่ตอนนี้คือคุณลักษณะเบื้องต้นของผู้หญิงถ้าถามว่าผู้หญิงที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้รอคอยอิหม่ามมะฮ์ดีอย่างแท้จริง เริ่มจากตรงไหนหนึ่งเริ่มจากหยะมีความอาย ความอายตามความหมายของนักวิชาการก็คือว่าการที่ผู้หญิงปกป้องตัวเองจากทุกมลทิน ปกป้องตัวเองจากทุกมลทินจากทุกสิ่งที่ไม่ดีงามนั่นคือความหมายของหยะจากสิ่งไม่ดีงามต่างๆจากเองจากอะไรก็ได้ เอฟไม่ใช่แต่สิ่งไม่ดีงามหยะคือเอฟทั้งหมดเอฟคือสิ่ง ปมด้อยในมุมมองของศาสนาเขาเรียกว่าเอฟอย่างเช่นผู้หญิงพูดเสียงดังในที่สาธารณชนถือว่าเป็นเอฟนี่เบื้องต้น ดังนั้นสาวๆหรือว่าสาวแก่แม่ไม้ที่เราคอยบังมันดีต้องระมัดระวังเสียงตัวเองนิดหนึ่งเมื่ออยู่ในชุมชน แปลกนะ เราไม่สั่งให้ผู้ชายเงียบในอัลกุรอานสั่งให้ผู้หญิงกับผู้ชายสั่งให้ลดตามเหมือนกันแต่ถ้าสั่งให้เงียบเนี่ยกลับสั่งผู้หญิง เสียงของผู้หญิง นะแล้วก็ความจริงก็ถูกเลยที่เราสั่งก็ถูกแล้วเพราะในมัจลิสจะมีแต่เสียงผู้หญิง ในขณะที่ว่าเราสั่งแล้วนะเสียงในสุเหร่าในมัจลิสในอะไรเสียงผู้หญิงจะกลบเสียงผู้ชายบางครั้งก็อาจจะกลบเสียงของผู้พูด นั้นการพูดเสียงดังในอิสลามถือว่าเป็นเอฟ ของผู้หญิงการที่ผู้หญิงพูดเสียงดังในที่สาธารณชนหรือพูดจนว่าเสียงศาสตร์ของเสียงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องใช้3 ชั่วโมง ศาสตร์ของเสียงอิสลามให้ความสำคัญกับเสียงของผู้หญิงอิสลามให้เกียรติกับเสียงของผู้หญิงเป็นอย่างมากพี่น้องถึงขั้นที่ในอากามบอกว่าถ้าผู้หญิงละหมาดถ้าไม่มีใครเลยให้อ่านฟาติฮะห์เสียงดังให้อ่านซูเราะห์เสียงดังในสมาธิในนมาซที่ต้องอ่านดัง แต่ถ้ามีชายแปลกหน้าอยู่นั้นวาญิบให้อ่านเบา ถ้าใครไปอ่านเสียงดังละหมาดเป็นโมฆะนะ เสียงผู้หญิงนี่ในศาสตร์อิสลามต้องการการเรียนรู้พี่น้องต้องการนักจิตวิทยามาอธิบายให้พี่น้องฟังว่าอิสลามให้นั้นผู้หญิงต้องละอายมีความมีหยานี่เราเริ่มจากเอฟที่เล็กๆน้อยๆก่อนไม่แต่เสียงของผู้หญิง นั้นผู้หญิงที่รอคอยหวังมาเรียนอิสลามที่แท้จริงถ้าเวลาขึ้นมัจลิสแล้วอย่าพูดเสียงดัง เพราะเสียงดังเป็นเอฟอันหนึ่ง F นะถ้าภาษาเราว่า F คือปมด้อยสิ่งที่ไม่เหมาะสมสิ่งที่ไม่ควรและก็อื่นๆทั้งหมดการแต่งตัวการแต่งกายคือระวังตัวเองจากทุกสิ่งที่ไม่ดีงาม นั่นคือความหมายของคำว่าหายาความอาย ทุกอย่างความอายบางครั้งแล้วแต่แต่ละคนมีความอายที่แตกต่างกันไป นะซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละชั้นทางจิตวิญญาณยกตัวอย่างให้เราเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮิอะลัยฮามีความอายที่จะไปปรากฏตัวเองต่อหน้าของสังคมโดยที่ไม่จำเป็น แต่เราอาจจะทำไม่ได้แล้วเราอยู่ในยุคสังคมของทุนนิยมทุกคนจะต้องดิ้นรนต่อสู้ค่าใช้จ่ายของชีวิตของเราทุกวันนี้นั้นต้องบังคับให้ทั้งหญิงทั้งชายไปออกไปทำงานนั่นอีกเรื่องหนึ่งในเมื่อเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ก็ เราก็ต้องมีความอายในรูปลักษณะ อื่นกำลังอธิบายคำว่าฮายะคือท่านหญิงฟาติมาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะฮะมีความอายที่จะไปปรากฏตัวให้คนข้างนอกเห็นโดยไม่มีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นความนี้ นั้นฮายะของเราคือถ้าไม่จำเป็นไม่อยากเดินห้าง นะคนที่ชอบเดินห้างไม่ใช่ผู้รอคอยอิหม่ามมะฮ์ดีอย่างแท้จริงเอากันตรงๆเลยเอากันตรงๆไม่ใช่ เพราะถือว่าขาดฮายะการที่เราไปปรากฏตัวอยู่ตลอดเวลาต่อหน้าคนแปลกหน้ากาเฟรมุชริกีนวอลิมีนมุนาฟิกีนได้เห็นพวกเราอยู่ตลอดเวลานั้นนั่นคือหนึ่งในความหมายของคำว่าขาดฮายะ และหญิงที่เดินห้างสมมติที่หนักเพราะฉะนั้นหญิงที่ดูหนังสมมติหญิงที่เข้าโรงหนังหญิงที่เดินห้างซึ่งพวกเราอาจจะไม่ไปอยู่แล้วไอ้ฟิตเนสไปเต้นแอ โรบิก dance ที่หน้าศาลากลางเราพวกเราคงยังไม่ไปอยู่แล้วนั่นคือหญิงที่ขาดความยางอายต่างๆแล้วนั้นหญิงพวกนี้ไม่สามารถที่จะผลิต ไม่สามารถที่จะผลิตหรือไม่สามารถที่จะตัดบิยะ คนบุคคลผู้รอคอยอิหม่ามมะฮ์ดีอะลัยฮิสสลามได้อย่างแท้จริงจึงเริ่มคำว่าฮายะคือหยุดทุกสิ่งทุกอย่างหยุดภารกิจหยุดการเดินทางหยุดการกระทำที่ไปสู่ สิ่งที่ไร้สาระต่างๆในชีวิตของสตรีนี่คือหนึ่งในความหมายที่เราต้องขอดุอาให้สตรีของพวกเรานั้นมีสิ่งเหล่านี้อีกนัยยะหนึ่งสตรีของเราก็จะต้องให้ความสำคัญกับฮายะอันนี้นี่คือคุณลักษณะอันหนึ่งของผู้รอคอยอย่างแท้จริง วัลอิฟะอิฟะตามความหมายแปลว่าพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คือการรักษาพรหมจรรย์ซึ่งทุกรูปลักษณะของมนุษย์เนี่ยแต่ว่าการรักษาพรหมจรรย์ที่สมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีความหมายที่เหนือกว่านั้นคือบรรดาอะไรวะไม้ความหมายว่าการควบคุมนักตัวเองนั้นให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอารมณ์ที่ไฟต่ำนั่นคือความหมายที่สมบูรณ์ของอิฟะ ผู้หญิงที่รักษาพรหมจรรย์คือควบคุมตัวตนควบคุมนัฟควบคุมจิตวิญญาณให้พ้นจากกิเลสตัณหาอารมณ์นัฟสูที่ไฟต่ำนั่นคืออิฟฟะห์ที่สูงสุด ของผู้หญิงนั่นคือการรักษาพรหมจรรย์ที่สูงสุดของผู้หญิง นั่นคือดูอาอีกอันหนึ่งนะครับอีกบทหนึ่ง